ขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกุลา ขบวนสวยงามทีเดียว อาจจะย้อนแสงท่านผู้ชมภาพนะครับ สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม เป็นขบวนของเอ่อตำบลทุ่งกุลานะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยมีคำขวัญด้วยนะครับตำบลทุ่งกุลานะครับ อืมสวยงามทีเดียว
ขบวนต่อไปนะครับขบวน
ผ้าจะย้อนแสงนี่นะท่านผู้ชมโอ้สวยงามทีเดียวเป็นผ้าไหมแล้วก็นุ่งสวมเสื้อสวยงามทีเดียว วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับงามพระวัฒนธรรม เอ่อวิถีชุมชน ลุ่มน้ำมูลนะครับขบวนต่อไปคือขบวนแฟน โอ้ขบวนสร้างสรรค์ นะครับมี สวยงามทีเดียวนะครับ อืม โอ้ลวดหลากหลายแต่งด้วยมีข้าว มี ผลหมากมีผลกล้วยมีพริกโอ้สุดยอดเลยอลังการขบวนแห่สวยงามทีเดียวของ นะครับ ต่อไปเนี่ยสวยงามมากเลยแต่ละขบวนแต่ละขบวนสวยงามจริงๆนะ สัญญาณภาพสวยใช่ไหมครับ
นายกบ้านใดวะ
อ๋อ
คุ้มใจจักเสียงกลองเสียงแซง คุ้มกลางบ้านกับพากันฟ้อนแยงคุ้มเหนือกับมาแหงจักเสียงแคนเสียงอี ยินประเพณีเดือนห้าเย็นชื่นอุราบุญมหาสงกรานต์
อ๋อ
ตุ่มหมู่เฮาลูกหลานขอพรผู้เฒ่านำบ้านสร้างสุขสำราญทั่วสถานถิ่นแดน เดือนหกมาบุญบังไฟ ผาแดงนางไอเต่าใส่ห้องขบวน บางคุ้มใดแสงมาเป็นตามวนบางไฟบ่ขึ้นเขาเห็นพากันมวนตามตาเลเสสวนส่วนเอากันลงตมบ่ มีลมประเพณีแต่เก่า แต่เก่าอันนี้เพียงแต่เว้าย่อขึ้นวางต่อขอหับตอนท่องเที่ยวเมืองอีสานสุขสำราญงามตาผู้อันเพียงพร้อมสองไปนาอารอบเมืองหงไผกะหมายมาดมุ่งอีสานให้หงเฮืองบ่สร้างเรื่องเครื่องเหตุกระทำผิดเศรษฐกิจความดีที่อีสานเฮานี่สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่งอย่าได้แหนงในหน้าสนสันบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากรน้องกลอนตอนใดมันผิดไป โปรดอภัยเยี่ยมบาง
รักประเพณีวัฒนธรรม และก็สืบสานงานประเพณีลอยกระทงนะครับ ซึ่งทางตำบลหนองเมธีก็จัดเป็นประจำทุกๆปีครับ นอกจากนี้นะครับถึงวิธีการดูแลสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะส่วนของผู้สูงวัยนะครับ ที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอกจากนี้นะครับยังมีขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ผลไม้ในท้องถิ่นรวมถึงเครื่องจักสานรวงข้าวนะครับฉัตรรวงข้าวโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นี่เป็นตำบลหนองเมธี
คือการพออยู่พอกินพอใช้มาประกอบในการนำเสนอในรูปขบวนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในขบวนวิถีชีวิตชุมชนนะครับ ได้แสดงออกถึงการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของชาวตำบลหนองเมธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำหินขัดนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อรวมถึงการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้
เป็นตำบลหนองเมธีกำลังเข้ามาแล้วครับ
นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือการปลูกแตงโมนะครับ ได้บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์และก็วิถีชีวิตชุมชนรวมถึงอาชีพที่ชาวตำบลหนองเมธีนี้ได้ นำเสนอในขบวนครั้งนี้นะครับ ในขบวนก็มีการรำนะครับด้วยนางรำที่เป็นชุมชนนะครับ ในหนองเมธีของเรานี่เองนะครับ เป็น ห้าสิบสอง คนนางรำมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับ และประชาชนในท้องที่มากกว่า หนึ่งร้อย คนครับสำหรับการฝึกซ้อมการแสดงนะครับทีของเรานะครับ ในการจัดขบวนในครั้งนี้นะครับ มีผู้สนับสนุนภารกิจนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมธี
โอเคครับ อ๋อ
นายสง่าพุทธเพ็ง
อ๋อเพราะ
และบริหารในขององค์การบริหารนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมธี
มัน คือก็มี การแต่ง
นายไพบูลย์กำจร
สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม
กำนันตำบลหนองเมธี นายประกอบสุขบันเทิง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเมธีส่วนของ ชาวองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมธีครับ
อันนี้ตำบลหนองเมธีสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นองค์การบริหารส่วน เอ่อ ตำบลท่าตูมท่านผู้ชม
ผู้ชมท่านใดนะคะก็ สามารถที่จะร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจแต่ละขบวนได้นะคะเพราะหลังจากพิธีเปิดแล้วนะคะก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับแต่ละขบวนที่ได้รับรางวัลค่ะ
ค่ะสำหรับริ้วขบวนที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามานะคะผู้ชมขาไม่ใช่ที่ไหนอื่นไกลเลยนะคะก็เป็นขบวนพาเหรดวิถีชุมชนคนลูกน้ำนะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะคะ สำหรับคำขวัญนะคะของ ท่าตูมนะคะวิถีชีวิตที่ยั่งยืนสามัคคีโคกหนองสิ่งแวดล้อมดีคนมีคุณธรรมเลิศล้ำการศึกษายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงสุขอย่างยั่งยืนนะคะ ชื่อขบวนนะคะวันนี้ก็จะมาในชื่อขบวนที่ว่าร้อยใจบริหารส่วนตำบลท่าตูมได้นำเสนอผ่านการจัดรูปแบบขบวนพาเหรดนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมประจำตำบลนะคะการทำนาการหาปลานะคะการค้าขายหรือการปลูกผักประจำท้องถิ่นนั่นเองค่ะและก็ประเพณีการแข่งขันเรือยาวนะคะที่มาจากการประกอบอาชีพของคนสมัยก่อนจนก่อเกิดเป็นประเพณีที่สร้างรอย
<laughs> นะคะ ก็ อย่างต่ำนะจริงๆจะมากกว่านี้เขาบอกว่าประมาณกระซิบเบาๆนะคะสองแสนบาทนะคะ ค่ะผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดรูปขบวนและงบประมาณค่ะสองแสนบาทกว่าๆนี้มาจากไหนนะคะผู้ที่สนับสนุนก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแกท่านนายกพิทยาสุวรรณลานะคะท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแกคือท่านสุภชัยเศรษฐศักดิ์มงคล ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแก อีกหนึ่งท่านก็คือท่านรองนายกเกษมคงทรัพย์นะคะและ ท่านปลัดเทศบาลตำบลเมืองแกคือท่านสุรศักดิ์สิงหาร
นะคะผ้าที่ทอออกมานะคะมีความประณีตสวยงามนะคะซึ่งเป็นถุงทอผ้าไหมของบ้านโคกสะอาดนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะถุงทอผ้าไหมก็ยังจะมีของบ้านปรีงนะคะและบ้านตะเป็ดด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการปลูกพืชผักทางการเกษตรการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ
ได้ไหม พ้นไหมล่ะ โอเค ผ่านแล้ว
รวมถึงการนำเสนอสถานที่สำคัญประจำตำบลของตำบลบักนะคะนั่นก็คือปราสาทบ้านเปือยนะคะค่ะ
โอ้ ขบวนยาวมากท่านผู้ชม
รวมถึงนะคะในรูปขบวนก็จะได้นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมประเพณีประจำท้องถิ่นอันเป็นเครื่องหมายแสดงถึงวิถีชีวิตและการดำรงชีวิตของชาวตำบลบักค่ะ องค์ประกอบในขบวนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยป้ายองค์การบริหารตำบลบะค่ะ และผานพุ่มเงินผานพุ่มทองนะคะ รูปพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ขบวนธงชาติ และขบวนธงตราสัญลักษณ์ค่ะ ป้ายคำขวัญของตำบลบะนะคะ และขบวนฟ้อนรำมโหรี อีสานแมลงภู่ตอมดอกไม้ ซึ่งจะสวยงามอย่างไรนะคะ ก็ขอทุกท่านได้ร่วมชมขบวนฟ้อนรำนี้ด้วยนะคะ ตามมาด้วยขบวนรถชุดประเพณีลอยโคมประจำตำบลบะค่ะ
วันนี้เทศบาล
และขบวนรถวิถีชุมชนตำบลบะ
ตำบลเมืองแก่โหอลังการมากเลย
ประกอบไปด้วยขบวนวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ขบวนประเพณีวัฒนธรรม วิถีชุมชนท้องถิ่น ขบวนวัฒนสองร้อยคนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานส่วนตำบล เจ็ดสิบห้า คน นางรำ สี่สิบ คน และผู้นำชุมชนและประชาชนนายค่ะ ผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะคะ ได้แก่นางจินตนาพิมพ์สิงห์ค่ะ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบะ และนายจักรพงษ์เจริญสิริ
อือหือ
นะคะ ข้าราชการบำนาญค่ะ และหน่วยงานที่เข้าร่วมจัดรูปขบวนนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้นำชุมชนนะคะผู้นำท้องถิ่นคณะผู้บริหาร
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอชมขบวนต่อไปนะครับ
และพนักงานส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลบะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำให้รูปขบวนของขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลบะมีความยิ่งใหญ่สวยงามและอลังการนะคะ ซึ่งมีผู้สนับสนุนในการจัดรูปแบบรูปขบวนนะคะ ได้แก่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะค่ะ นายสว่างชาญศรี และนายบุญเกิดฉิมงามค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะ และท่านนายอรรถพลบุญครองค่ะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะ ประกอบด้วยนายปัญญาใจกล้าค่ะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ นายบันบรรลุสุขนะคะ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ นางจินตนาพิมพ์สิงห์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบะ นายประสิทธิ์พันสุข ผู้อำนวยการกองคลังค่ะ และนายภูชิต สัตแสงค่ะ ผู้อำนวยการกองช่าง และนางสาวนิติกรพัฒน์สร้อยจิตค่ะ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ นี่ก็คือริ้วขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลบะค่ะ